โดนหนักแท็กซี่โกงสองพี่น้องเข้ากรุงเทพครั้งแรก แค่จตุจักรไปลาดพร้าวร้อยหนึ่งคิดสี่ร้อยห้าสิบบาท กรณีข่าวแท็กซี่โกงสองพี่น้อง โดยเพจดังในโลกออนไลน์แฉพฤติกรรมแท็กซี่ รับเด็กสองพี่น้องจากจตุจักร โดยสองพี่น้องเดินทางเข้ากรุงเทพเป็นครั้งแรก มาถึงลาดพร้าวร้อยหนึ่ง คนขับด่าเด็กตลอดทาง พอถึงที่หมายมิเตอร์ขึ้นหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดบาท เด็กให้แบงค์ห้าร้อย คนขับทอนมาห้าสิบบาท บอกว่าเป็นค่าเสียเวลารถติดแล้วขับไปเลย โดยเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์นพาร์ท ห้าจุดสอง เผยว่าสมาชิกส่งมาอยากให้เจ้าหน้าที่ขนส่งตรวจสอบหน่อย ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร ผมให้เวลาคุณติดต่อกลับ ไม่งั้นผมพาเด็กๆไปแจ้งความ เด็กๆขึ้นรถมาจากจตุจักรมาถึงลาดพร้าวร้อยหนึ่ง คนขับแท็กซี่ด่าเด็กมาตลอดทาง ประมาณว่าเรื่องรถติดไม่น่ามาส่งเลย พอมาถึงลาดพร้าวร้อยหนึ่ง มิเตอร์ขึ้นหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดบาท เด็กให้แบงค์ห้าร้อย คนขับทอนมาห้าสิบบาท บอกว่าเป็นค่าเสียเวลารถติด แล้วขับรถไปเลย มีหลักฐานไหม มีวิดีโอจากเด็กๆครับ ถ่ายไว้เป็นหลักฐาน เขาโกงแบบไหนครับผม ผมอยากรู้สาเหตุ ค่ารถมันแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดบาทค่ะ เด็กให้แบงค์ห้าร้อยบาทไป คนขับทอนมาให้เด็กแค่ห้าสิบบาท บอกเด็กว่าเป็นค่าเสียเวลามาส่งเพราะรถติด ผมให้โอกาสคนครับพี่ เงินแค่นี้หาใหม่ได้ ขอแค่ติดต่อมาคุยกัน ติดปัญหาอะไรตรงไหน ช่วยได้ก็จะช่วย เด็กผู้หญิงอายุไม่ถึงยี่สิบ ขึ้นมาจากต่างจังหวัด เพื่อมาสมัครมหาวิทยาลัยเรียนต่อมาโดนแบบนี้ เด็กนั่งร้องไห้ ผมเป็นน้าทำอะไรได้ ผมก็ทำ บางคนมาเม้นใต้โพสต์ เพื่ออะไรเสียเวลา ตรรกะพวกเขาเป็นอะไรหมด ความคืบหน้าล่าสุดกรมขนส่งทางบก สั่งฟันแท็กซี่โกงเด็กสองคนพี่น้องเข้ากรุงเทพครั้งแรก ตามที่ผู้ใช้บริการรถแท็กซี่ หมายเลขทะเบียน ททหารหอหีบ สามแปดเจ็ดเจ็ด กรุงเทพ ร้องเรียนผ่านเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ กรณีผู้ขับรถแท็กซี่คันดังกล่าวแสดงกิริยาไม่เหมาะสม ไม่ส่งให้ถึงที่หมาย และเก็บค่าโดยสารเกินจากมิเตอร์ เหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ขณะเดินทางจากหน้าสวนจตุจักรไปซอยลาดพร้าวร้อยหนึ่งนั้น วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม กรมขนส่งทางบก โดยกองตรวจการขนส่งทางบกได้เรียกตัวผู้ขับรถแท็กซี่คันที่ถูกร้องเรียนคือนายประเสริฐ จันไทย มารายงานตัวเพื่อสอบสวนข้อเท็จจริง โดยนายประเสริฐให้การยอมรับว่าได้กระทำผิดตามที่ถูกร้องเรียนจริง ดังนั้นกองตรวจขนส่งทางบกพิจารณาแล้วเห็นว่าการกระทำดังกล่าวเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติรถยนต์ พอศสองห้าสองสอง จึงได้ลงโทษเปรียบเทียบปรับเป็นเงิน สามพัน บาทดังนี้ หนึ่ง ข้อหาเรียกเก็บค่าโดยสารเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดตามมาตรา หกสิบห้าทับห้า เป็นเงิน สองพัน บาท สอง ข้อหาส่งผู้โดยสารไม่ถึงที่หมายตามมาตรา ห้าสิบเจ็ด เบญจประกอบมาตรา หกสิบหกทับสอง เป็นเงิน หนึ่งพัน บาท สาม พักใช้ใบอนุญาตขับรถยนต์สาธารณะเป็นเวลา เก้าสิบ วัน พร้อมส่งเข้ารับการอบรมจิตสำนึกการให้บริการเป็นเวลา สาม ชั่วโมง ทั้งนี้ได้ให้ผู้ขับรถคืนเงินที่เก็บเกินจากผู้โดยสารจำนวน สามร้อย บาทเรียบร้อยแล้ว พบรถสาธารณะกระทำผิด แจ้งศูนย์คุ้มครองผู้โดยสาร และรับเรื่องร้องเรียนโทร หนึ่ หนึ่งห้าแปดสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ